กับข้าวมาอีกแล้วโอ้ยนอโอ้ยโอ้ยมีอะไรเนาะคุณป้าวันนี้แกงสายบัวโอ้ยนอขัวไก่หน่อไม้ดองอะไรอีกขัวขัวไก่หน่อไม้ดองเหรออุ้ยมีพะโล้ขาหมูเดี๋ยวนิ้งพาไปดูนิ้งพาไปดูนู่นนู่นน่ะนู่นน่ะแกมาขายทุกวันตอนช่วงเวลานี้ช่วงเวลาที่นิ้งจนจนเออมีตังในกระป๋องเท่าไรบาทเดี๋ยวดูก่อน
อ่าดูอ้าวเลือกเอา
ไหนอันนี้กี่บาทห้าสิบ
ห้าสิบ
สายบัว
สายบัวคั่วไก่หน่อไม้ดองยี่สิบสายบัวยี่สิบสายบัวปลาทู
วันนี้มีหนึ่งปลาแล้วอืมอันนี้ก็ยี่สิบ
จ้า
โอ้ยดูตังในป๋องก่อนสองสี่หกแปดสิบ
<laughs>
<laughs> เหรียญสองบาททั้งนั้น
จ้า
อีกสิบสองสี่หกแปดสิบอ้าวยี่สิบนี่ดูซะก่อน
ค่ะ อ่า
บาทอ้าวหนึ่งถุงพอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
งบน้อย ขอบคุณนะคะ
งบน้อยแต่กินเยอะๆนะงบน้อย
ซื้อเผื่อป้าถุงค่ะนั่งว่าป้าปุ้มบอก <laughs> ซื้อเผื่อได้ค่ะ
แต่กินเยอะๆเนี่ยพะโล้อ่า
โอเค โอ้ห้าสิบบาทห้าสิบบาทมีไข่
มีไข่มีหูมูมีเลือด
มีหม มีเลือด โอ้เต็มถุงแบบว่าเปื่อยๆด้วยนี่
อ่า นี่ไปเปื่อยๆดีด้วยเนี่ย
ป๊าดห้าสิบบาท
นี่
สมน้ำสมเนื้อเขาอยู่
นี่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 อ่า
โอ้
ใส่ถุงนี้นี่อ่า
อื
ไข่สองลูกหมูเยอะแยะนี่อ่าห้าสิบบาทนี่
ม โอเคโอ้ห้าสิบบาทคุ้มค่าเลยเนาะ
อ่า
ป๊าดตังค์หมดแหละ
ตังค์หมดแล้ว
ตังค์หมดกระป๋อง
เอาได้ไม่เป็นไรวันหลังจ่ายก็ได้
ฮะ อย่า
ไม่เป็นไม่ได้ว่าอะไร
อืมไปเถอะ
แต่งตัวแต่งตัวสวย
โอเค ขอบคุณค่ะ แต่งตัวสวยวะนะ
แต่งตัวสวย
โอ้ยแม่ค้าบอกว่าอันนี้แต่งตัวสวยอีกแหละคุณป้าเอ้ยไปแล้วทัดดอกแกนมาแล้วอ่ะอ่ะเนาะอ่าอ่านี่นี่แก๊สมาแล้วนี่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 อ่าแก๊สมา ร้อยเจ็ดสิบไม่มีแบบไม่ต้องทอนไม่ได้นี่
ไม่มี
ร้อยเจ็ด
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวหนิงไปแลกให้เด้อ
มีอยู่ร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวหนิงไปแลกให้นี่นี่ แล้วเราก็อย่าลืมใส่หัวนี่ไปด้วยนี่ของคุณพี่
อ๋อ
นี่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 ที่ถอด
อ๋อต้องถอดเพราะไม่ไม่มีที่ถอด
ให้ให้หนิงถอดใส่มา เนี่ยดีนะที่เราแลเห็นก่อนไง
อ๋อ เพราะถอดแต่อันนั้น
ใช่แล้วที่นี่อันเนี้ยถ้ามันถ้ามันปนไปกับบริษัทนี่เขาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็ได้
อ๋อ มันต้องมีที่ไขออกใช่ไหม
ตัวนี้มันจะติดกับ อ่า ติดแก๊ส เดี๋ยวนะหนิงลืมสับสนมันหันไปทางไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันต้องหมุนไปนี่หมุนไปนี่มัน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 ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นตัวที่สวมอ่าหมุนไปทางนี้
อ๋อ
ประแจ
เนี่ยมันต้องมีอันนี้ไขใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ อืม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวสวมนั่นสวมโอเค
โอเค
โอเคแล้ว ไลฟ์สดด้วยได้นี่
แม่ค้าทัดดอกไม้
<laughs> ทัดดอกไม้ด้วยเดเอกลักษณ์ เดี๋ยวนั่งไปถอนให้เด้อ
จ้า
เดี๋ยวไปแลกให้ โอ้ยไปแล้วปะพุ่ม โอ้ยปะพุ่ม ไปซื้อแกงเอ้ยเนาะวันนี้เนาะเพื่อนๆเอ้ยสี่สิบนาที สี่สิบนาทีแหละ ไปแล้ววะเพื่อนนิ้งอยู่เจ็ดคนได้นี่ ซื้อห้าสิบบาท ก็ดีอยู่นะมาหมูพะโล้ไปเปื่อยเลยนะป้าพุ่ม ตังมัดกระป๋องแล้วจ่ายค่าแก๊สไปเกือบสองพันเออหน่อเขามาส่งฟางอีกจ่ายค่าฟางอีก ยี่สิบห้าอันก็สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ ลังน้ำอัดลมอีกหนึ่งลังอีกโอ้ยสองร้อยบัดนี้โอ้ยหน่อแม่ค้าเป็นงี้แหละเพื่อนๆเอ้ย โอเค